เปิดตัวทางการ นุศรา ตำนานลูกยางไทยย้ายร่วมทีม โคลัมบัส ในลีกสหรัฐ แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ ซาร่า นุศราต้อมคำอดีตมือเซตทีมชาติไทยที่ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมโคลัมบัสฟิวรีสโมสรวอลเลย์บอลในลีกสหรัฐ USA Pro Volleyball Federation PVF โดยถือเป็นการหวนเล่นในลีกลูกยางแดนมะกันอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักตบลูกยางสาววัย 39 ปีเคยร่วมทีมซานดิเอโกโมโจมาแล้วเมื่อปี 2023 ซึ่งปัจจุบันโคลัมบัสฟิวรีรั้งอันดับ 8 ของลีกจากผลงานชนะ 5 แพ้ 12 มี 17 คะแนนหลังผ่านการแข่งขัน 17 นัด และยังมีลุ้นทำอันดับติด 4 อันดับแรกในช่วงที่เหลือ สำหรับนุศราต้อมคำกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนามแข่งขัน โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเธอก็เพิ่งจะได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ให้ติดทำเนียบ 100 นักตบที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 10 ปี 2010-2020 ภายใต้แคมเปญ Roster 100 โดยในช่วงตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาชื่อของนุศราต้อมคำได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมากด้วยการเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลกแถมมีประสบการณ์เดินทางไปเล่นในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นสเปน สวิส อาเซอร์ไบจาน ตุรกีและสหรัฐอเมริกา